สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ หน่วยที่หนึ่ง แต่งตัวกันเถอะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ เรามาฟังเพลงนี้ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าประเทศไทยเรามีกี่ฤดู ในเพลงมีคำตอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟัง และสามารถร้องตามได้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
เป็นไงคะเด็กๆ ฟังเพลงแล้วพอจะรู้คำตอบหรือยังคะ ในประเทศไทยเรานั้นมีสภาพอากาศร้อน ฝน และก็หนาวนั่นเองนะคะ สรุปแล้วประเทศไทยเรามีสามฤดู มีฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาวนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า เวลาฤดูร้อนเราจะต้องแต่งกายยังไง ควรใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบางนะคะ สวมใส่สบายให้ความคล่องตัวเพื่อระบายความร้อน ควรสวมหมวกเพื่อเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ หรือจะเป็นร่มก็ได้นะคะ ถ้าฝนตกควรสวมเสื้อกันฝนหรือกางร่มนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆตัวเปียกต้องรีบอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งนะคะ เพราะว่ามันอาจทำให้ไม่สบายได้นะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่เปียกนะ เปียกนะคะ ต้องนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ มาดูฤดูหนาวเย็นกันบ้างนะคะ ควรสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาวนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ใส่เสื้อแขนยาว อาจจะทำให้ไม่สบายเป็นหวัดได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมีงานมอบหมายให้เด็กๆ ไปอัดคลิปวิดีโอบอกวิธีการแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ ส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ โดยเลือกแค่หนึ่งสภาพอากาศ อากาศร้อน ฝนตก อากาศหนาวเย็นเท่านั้นนะคะ เลือกมาแค่หนึ่งสภาพอากาศเท่านั้นนะคะ พอถ่ายคลิปเสร็จส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ